สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel ค่ะ ในค่ำคืนนี้ ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคย ใน random หัวข้อเรื่องที่ว่า ส่องใจคนเงียบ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  เงียบนะที่นี้ก็อาจจะเป็นคนคุยด้วยก็ได้นะ แต่ว่าแบบเขาไม่เปิดเผยความรู้สึกนะคะเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะ เรามาดูส่องใจเขากัน ส่องใจเขาก็ได้ ไม่ต้องส่องใจคนเงียบ <laughs> แต่บางคนก็แบบอยู่ในสถานการณ์แบบเงียบใช่ไหมล่ะอู้คิดถึง ส่องใจคนเงียบเขาคิดถึงคุณค่ะ แอบส่องแอบมองอยู่ ยังมีความรักให้อยู่ในตาคู่นั้นนะจ๊ะ ยังรักคุณอยู่นะจ๊ะ แอบส่องแอบมอง แอบรอคอยยังมีความรู้สึกที่ดีอยู่ ยังรักอยู่ แต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละนะมันก็เงียบๆกันไป คุณยังมีความ friendly ดูดีน่ารักสำหรับเขาอยู่ ยังมีอิทธิพลต่อเขาอยู่นะ สบายใจได้ว้ายใบนี้ต้องหลบนะจ๊ะ ใบนี้คือเขายัง move on จากคุณไม่ได้ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามนะ มันมีความที่อยู่ในหัวตลอดเวลา เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงคุณตลอดเวลา คิดแต่เรื่องของคุณตลอดเวลา มีความต้องการคุณ มีความที่แบบ มันอบอวลไปด้วยความแบบทนทุกข์ทรมานในความคิดถึง แต่ว่าก็ให้ความชัดเจนไม่ได้นั่นเองนะคะ คุณและคุณและคุณเท่านั้นที่อยู่ในใจเขานะ ส่องใจคนเงียบเขา นะคะ อยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ อยากจะเจอหน้าคุณ แต่ก็ไม่กล้ามีปัญหาค่อนข้างเยอะนะหนึ่งในปัญหาเรื่องของ ความมั่นคงนะคะ การงานการเงินอะไรเนี่ยยังไม่มั่นคงนะ แต่ว่าตอนนี้ณตอนนี้หรือในค่ำคืนนี้แหละนะ ในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ เพราะว่ามี The Moon ขึ้นใบแรกเลย ในค่ำคืนนี้คิดถึงคุณมากๆ คิดถึงสุดๆ แล้วก็เข้ามาส่องคุณนะอู้แล้วก็เครียดนะ มีความเครียดมาก อยาก action อยากทัก อยากคุย แต่สถานการณ์มันไม่เอื้อนะ เพราะว่าต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ก็เลยต้องแบบห่างกันนั่นเองนะ ทีนี้เรามาฟังใจกัน ฟังใจเขากันนะ ว่า ในค่ำคืนนี้ในใจเขามีอะไรบ้างกับคุณนะคะ ฟังใจ ฟังใจ ฟังใจของเขากัน นะจ๊ะนะจ๊ะ คนดีแม่หมอไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ก็ไปหาหมอมานะจ๊ะ ไม่ค่อยมีเวลาเลยไม่ได้ทำ Pick a Deck Pick a Card ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ Pick a Deck Pick a Card นะตอนนี้ทำ random ได้อย่างเดียวมาฟังใจเขาอย่าพูดมากแม่หมอรำคาญ <laughs> ลำใหญ่ดูดวงไปไม่ต้องมาพูด <laughs> ฟังใจเขาค่ะอุ้ยคนที่ฆ่าฉันแม่หมอมองว่าเขาคิดถึงคุณมากเขารู้สึกเจ็บปวดในความสัมพันธ์นะไม่ว่าจะเป็นในกรณีใดๆก็ตามจะเงียบหรือไม่เงียบก็ตามนะคะในความรู้สึกของเขาตอนนี้นะมีความรู้สึกเจ็บปวดมากในความสัมพันธ์คิดถึงคุณมากอยากที่จะมีให้มีเรื่องมหัศจรรย์แบบวาร์ปมาเป็นแฟนคุณได้เลยมาเดินคู่เคียงคู่กับคุณจับมือคุณไปแต่มันเป็นน้ำเต็มแก้วเขาพูดอะไรไม่ได้เขาพูดไม่ออกฟังเสียงหัวใจของเขาเสียงหัวใจของเขาคุณคือตัวจริงคุณคือเจ้าสาวไฉไลนะคะแล้วก็อยากที่จะ take action มากๆอยากจะพูดเปิดเผยอยากดูแลคุณด้วยนะคะมีความเป็นห่วงเป็นใยคุณนะ มีความเป็นห่วงคุณเป็นใยคุณอยากดูแลอยากให้ความอบอุ่นอยากได้รักกันอยากได้กอดกันอยากได้มีความอบอุ่นไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนนะในแบบฉบับของคุณนั่นคือเขาแบบ รู้สึกถูกชะตารู้สึกถูกใจนะคะ กลับมาคิดไปคิดมาเท่ากับที่เดิมเรื่องระหว่างทางก็หมายถึงว่า เขาอะคิดแต่เรื่องของคุณแต่ว่ามันก็ต้องรอจังหวะรอโอกาสรอเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยากยิ่งสูงยิ่งหนาวนะแต่ว่าเขาก็คงยังแบบยืนยันที่จะรักคุณไม่ใช่รักอย่างเดียวนะคะคลั่งรักคุณเลยแต่ก็ทำเป็นนิ่งๆนะถ้าเป็นสถานการณ์ที่แบบเจอกันพบกันเจอกันเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเนียนๆนิ่งๆไม่ได้รู้สึกอะไรแต่จริงๆแล้วคลั่งรักคุณมากมากเลยทีเดียวเชียวนะว้าวอิจฉานะอิจฉานะก็คือสรุปแล้วนะความในใจของเขาไม่ใช่ความในใจสิอยู่ในใจของเขาฟังในใจเขาใน ใจเขาแหละ <laughs> ในใจเขาแหละ <laughs> นะก็คือรักและคิดถึงคุณมากๆในค่ำคืนนี้นั่นเองทีนี้มาดูอีกไม่สะใจ นะมาดูอีกว่าในใจเขามีอะไรบ้างกับคุณนะคะ นะในใจเขานะ โอ้ยอยากออกอยากออกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ในใจเขานะ มีอะไรบ้างสำหรับคุณ เขาเนี่ยนะแบบคล้ายๆแบบว่าส่องคุณตลอดเลยส่องคุณนะคะติดตาม follow นะติดตามคุณ follow ติดตามส่องคุณตลอดติดตามคุณทุกช่องทางไม่ว่าคุณจะลง story หรือลง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นโพสต์อะนะคะ เขาติดตามคุณทุกช่องทางนะคะI wonder what will happen next เขาก็แบบที่อยากจะเรียนรู้คุณนะ อยากจะรู้ว่าคุณคอยมีอาการคอยด้วยนะว่าคุณจะลง story อะไร วันนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้ลงมันรู้สึกเงียบ มันรู้สึกเหงา มันไม่ได้ติดตามข่าวสารจากคุณเลย อะไรอย่างนี้นะ มีความหงุดหงิดอยู่นะคะ No need to fear ก็แบบ เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ โดยที่ไม่ต้องกลัวอะไร เพราะว่าเขาคิดมากในความสัมพันธ์เหมือนกันนะ Who in the world อยู่ก็คือเขาอะอยากจะศึกษาดูใจคุณ อยากเรียนรู้ แต่เขาไม่มี choice อะไม่มีทางเลือกอะนะสถานการณ์ยังไม่เอื้อนะคะเขาอยากมีความกล้าหาญเขาอยากที่แบบไม่อยากจะกลัวอะไร อยาก take action กับคุณมาก ๆ เลย อยากที่จะได้เป็นคู่รักกับคุณนั่นแหละ อยากจะได้เป็นแฟนกันเลยทีเดียวนะ แต่ว่าก็อย่างว่าต้องดูสถานการณ์ก่อนนะจ๊ะ มาดูซิว่าในค่ำคืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ ในค่ำคืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ มาดูซิข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณในค่ำคืนนี้ในค่ะ อุ๊ยหายเหนื่อยทันทีเลยที่คิดถึงคุณ แสดงว่าเขาอะก็ทำงานหนักไม่ค่อยมีเวลา แต่เขาเข้ามาส่องคุณ เวลาเขาคิดถึงคุณเข้ามาส่องคุณเขาหายเหนื่อยทันที ว้าว I miss you ฉันคิดถึงคุณ ฉันพบความงดงามของคุณได้จากรอยยิ้มของคุณ I want to be with you ฉันอยากอยู่กับคุณ มีความที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ในทิศทางที่แบบได้อยู่กันเป็นแฟนกันเลยนะคะ คุณคือฝันที่เป็นจริงของฉันนะจ๊ะ อยากโอบกอดเธอเหลือเกินอู้มันมีอารมณ์นะตอนเนี้ย เออ ไม่ใช่อารมณ์นั้น <laughs> อารมณ์อะไร มีอารมณ์อะไรไหมหมอ <laughs> ก็คือมีอารมณ์อยากจะกอด เออ อยากกอดเธอเหลือเกิน อยากโอบกอดแบบขอความรักความเมตตาขอความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คุณฉันส่งความคิดถึงไปกับสายลมนะฉันมีกำลังใจเพราะมีเธอนะฉันจำเป็นต้องซ่อนความรู้สึกนั้นไว้เพราะอาจจะมีอุปสรรคนะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจนั้นก็มีแต่เพียงเธอ แค่คุณมองมาก็รู้สึกดีแล้วนะในใจฉันโหยหาแต่เพียงเธอ จริง ๆ นะ พลังงานในค่ำคืนเนี้ยคือ หมายถึงเขาคิดแต่เรื่องของคุณ คิดแต่เรื่องของคุณ ส่องคุณหนักมากแล้วก็แบบ ในใจก็มีแต่คุณคุณคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับ random ในค่ำคืนนี้ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ จากนางไหมพยิบซีซีซี